เหมราช บทที่สี่สิบเอ็ด คังบดีถอนใจพรืดแล้วเบนหน้าหนีขจารินคนเดียวที่ยกมือขึ้นเป็นการทักทาย คุณปรวี โลกกลมมากจริงไหมเพราะขนาดคุณเคยบอกว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกยังย้อนกลับมาเลย ปรวีเดินเข้ามาในห้องอย่างถือวิสาสะหล่อนพูดกับขจารินด้วยใบหน้ายิ้มแย้มดูยากในสายตาผู้อื่นว่าหล่อนพูดเพราะต้องการประชดประชันแต่ขจารินเข้าใจว่าน้ำเสียงเช่นนั้นคือการท้ารบตั้งแต่ยกแรก หากบังเอิญว่าเตรียมพร้อมมาเสียแล้วขจารินจึงไม่สะดุ้งสะเทือนแต่ประการใด คงเป็นเพราะฉันอยากพบคุณมั้งคะคืนนั้นที่บนเรือเรายังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เลย ใช่คุณถูกลักพาตัวมาซะก่อนเลยทำให้วุ่นกันไปหมดส่วนฉันเกือบถูกหาว่าเป็นฆาตกร ถ้าเป็นเมื่อก่อนขจารินคงเดือดร้อนพร่ำรับผิดแทบไม่ทัน แต่คราวนี้กลับยิ้มตอบเยือกเย็น เรื่องนี้คุณก็ต้องไปต่อว่าคนที่ลักพาตัวฉันมาเอาเองแล้วล่ะค่ะว่าทำไมเขาถึงเลือกฉันแทนที่จะเป็นคุณ ปลวีชะงักเพราะนึกไม่ถึงมดตะนอยตัวนี้ต่อยเจ็บดีเหมือนกัน ไม่เข้าใจเลยว่าหล่อนเริ่มมีเขี้ยวมีเล็บขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ขจารินไม่ทันให้หล่อนคิดนาน เพราะหลังจากพูดประโยคนั้นเสร็จก็แย้มยิ้มสดใสธรรมดาเมื่อชักชวนราวกับเป็นเจ้าของบ้าน คุณเพิ่งกลับมาถึงทานอะไรมาหรือยังคะจะรับประทานพร้อมกันไหม พี่แจนก็ คังบดีขัดขึ้นอย่างหงุดหงิดกับข้าวเกือบหมดแล้ว นั่นสินะขจารินเออออไปด้วยกับข้าวธรรมดาอย่างนี้คงไม่ถูกปากคุณปรวีแน่เลย ฉันอิ่มมาแล้ว ปลาวียืดตัวตรงด้วยความเจ็บใจเพราะเห็นได้ชัดว่าหล่อนไม่เป็นที่พึงประสงค์ของใครสักคนในห้องนั้นขจารินกลับคราวนี้พร้อมเขี้ยวเล็บเต็มตัว ยากที่จะควบคุมได้ง่ายแต่ปลวีก็พร้อมที่จะเล่นละครต่อไป ขอบคุณที่ชวนอ้อคุณคังคะฉันซื้อของมาฝากคุณด้วยเกมใหม่ที่เขาโฆษณาในทีวีอยู่ในถุงนี่นะคะ หล่อนวางถุงกระดาษไว้บนเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดคังบดีเกือบจะทำหน้าเบ้หากขจารินจ้องตาเขม็งเขาจึงเอ่ยอย่างเสียไม่ได้ ขอบคุณฮะ แล้วเราค่อยคุยกันนะขจาริน ต่อไปนี้เราคงคุยกันได้เต็มอิ่มละเพราะห้องอยู่ใกล้กันนิดเดียว ค่ะ คังบดีหันขวับมาทางขจารินในทันทีที่ปลวีเดินพ้นไปจากห้องเขาทำหน้าโกรธโกรธเมื่อถามขจารินว่า ทำไมพี่แจนถึงชวนเข้ามาทานข้าวกับเราล่ะครับ ทำไมหรือหญิงสาวเลิกคิ้วคนเราอยู่บ้านเดียวกันก็ต้องเอื้อเฟื้อกันบ้างสิจ๊ะแต่พี่แจนรู้ว่าเขาไม่ทานหรอกเพราะเราสองคนทานกันจนไม่มีกับข้าวเหลืออยู่แล้ว คังบดีเริ่มคิดออกสีหน้าโกรธค่อยคลายจนกลายเป็นยิ้มในที่สุดขจารินทำไม่รู้ไม่ชี้แต่ในตาพราวซกเตียงซึ่งยังคงดูเหตุการณ์อยู่ในห้องอมยิ้มน้อยๆอดคิดไม่ได้ว่าเด็กคนนี้กลับมาครั้งนี้พกความไม่ธรรมดากลับมาด้วย ไม่ใช่เด็กคนเดียวกับที่หล่อนต้องคอยประคบประงมเหมือนคราวก่อนมันทำให้ซกเตียงรู้สึกสบายใจขึ้น คุณคังจะไม่ดูของเล่นใหม่ที่เขาซื้อมาฝากหรอกหรือ จริงสิ คังบดีในตาเป็นประกายเข้าลุกพรวดจากเก้าอี้ตรงไปหยิบถุงใหญ่ที่ปลวีทิ้งไว้ให้อย่างตื่นเต้น พี่แจนเกมบอยแอดวานซ์อันใหม่ที่เพิ่งออกวางตลาดดีจังเลยขจารินหัวเราะ แล้วก็ทำท่าเหมือนไม่อยากได้เกลียดตัวกินไข่แต่ก็ยังดีนะที่ขอบคุณเขา อย่าตื่นเต้นนักเลยซกเตียงเสริมมาทานของหวานก่อนเถอะคุณคังคุณด้วย หันไปทางขจารินฝ่ายนั้นทำหน้าเบ้ ของหวานน่ะเห็นก็อยากทานนะจ๊ะยิ่งอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้ทานขนมไทยแปลกๆแต่ไม่ดีกว่าแอปเปิลลูกเดียวก็พอแล้วอาคังไปเดินเล่นข้างล่างกับพี่ไหมจะได้ย่อยอาหารกินแล้วนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้เรื่องแน่ แต่ผมอยากเล่นเกม ไปเดินอย่างคุณพี่ว่าแล้วค่อยกลับมาเล่นเกมคุณจะได้แข็งแรงหมอยังเตือนให้ออกกำลังกายบ่อยๆจำได้ไหม แต่เราอยากเล่นเกมคังบดียังดื้อซกเตียงจึงทำหน้าดุ ก็ดีเหมือนกันอีกหน่อยใครๆก็เบื่อเพราะคุณพูดไม่รู้เรื่องใครๆก็จะหนีคุณไปหมดนะ ฉันไปก่อนละขจารินยักไหล่โน้มตัวหยิบแอปเปิลในตะกร้าขึ้นมาเดาะเล่นในมือ ไปคนเดียวก็ได้โอเคงั้นผมไปด้วย เขาวางของลงในถุงอย่างเดิมด้วยความเสียดายซกเตียงรีบวิ่งไปหยิบสเวตเตอร์ตัวบางมาส่งให้แล้วเตือนว่า ทานยาบนโต๊ะเสียก่อนค่ะ อีกแล้วเหรอ เด็กหนุ่มบ่น กินแต่ยาเบื่อจะตาย คุณจะได้แข็งแรงไงคะคุณไม่ทานเดี๋ยวอารองโกรธเอานะเธออุตส่าห์ไปเอามาให้แล้วก็นับด้วยว่าคุณจะต้องกินหมดเมื่อไหร่ ยาบำรุงเหรอจ๊ะขจารินถามเมื่อเห็นเด็กหนุ่มกลืนยาเม็ดเดียวตามด้วยน้ำครึ่งแก้วซกเตียงพยักหน้ารับ ใช่ค่ะทานหลังอาหารทุกมื้อคุณคังเป็นหลายโรคยิ่งอากาศหนาวหนาวยิ่งแพ้ ฉันก็เหมือนกันตอนเช้าเช้าแต่พยายามออกกำลังกายมากๆก็ดีขึ้นไม่ชอบทานยาเหมือนอาคัง เห็นไหมเห็นไหมได้ยินหรือเปล่าซกเตียง คุณแจนบอกไม่ทานยาแต่ออกกำลังกายคุณน่ะไม่เอาเลยทั้งสองอย่างได้ยังไงกัน ห้องออกกำลังกายก็มีข้างล่างเสี่ยเล็กซื้อมาทุกอย่างจนครบคุณริวก็ออกกำลังกายทุกวัน งั้นหรือขจารินทำตาโตดีจังเลยไม่ต้องไปไกลซกเตียงไม่ต้องกลัวหรอกนะ ทีนี้ฉันจะชวนคุณคังออกไปออกกำลังกายข้างล่างค่อยๆทำวันละนิดละหน่อยคงแข็งแรงขึ้นเสร็จหรือยังอาคังพี่จะเอาแอปเปิลไปเผื่ออีกลูกหนึ่งนะ ซกเตียงมองตามคนทั้งสองด้วยความปลอดโปร่งขจารินไม่ใช่สาวน้อยนุ่มนิ่มร่างเพรียวระหงสูงกว่าอาคังท่าทางเหมือนเด็กฝรั่งคล่องแคล่วปราดเปรียวเต็มไปด้วยชีวิตชีวาหล่อนส่งแอปเปิลให้คังบดีแล้ววางมือพาดบนไหล่ของเด็กหนุ่มพาเดินออกไปพร้อมกัน จำไว้นะอาคังเราจะทำอย่างนี้ทุกวันขจารินจับบ่าคังบดีไว้ด้วยมือทั้งสองข้างก่อนส่งเขาขึ้นข้างบน เริ่มต้นเดินวันละครึ่งไมล์ก่อนอย่างนี้ไงแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นวันต่อไป หมายความว่าเราจะเดินกันทุกวันหรือพี่แค่วันเดียวผมก็หอบแทบตายแล้ว เด็กหนุ่มอุทธรท่าทางเหนื่อยอ่อนจนขจารินต้องหัวเราะ แต่ก็ไม่ตายใช่ไหม ไม่เอาน่าเป็นผู้ชายต้องอดทนสิเธอจะได้แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้เหมือน เหมือนพี่ปีเตอร์ยังไงล่ะ ชื่อนี้ผ่านเข้ามาในความรู้สึกอย่างไรขจารินไม่อาจรู้ได้แต่ระหว่างเดินเล่นกับคังบดีข้างล่างหล่อนมองหาเขาแต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงา จริงด้วยทำไมพี่ปีเตอร์หายไปนานจังป่านนี้ยังไม่กลับเลย ก็เขาบอกเราแล้วไงไม่ใช่หรือว่าเขาไม่กลับมาทานข้าวกับเรา คังบดีพยักหน้าและถอนใจเมื่อเอ่ยว่า ครับผมจำได้เกียมกับซกเตียงบอกว่าต่อไปนี้พี่ปีเตอร์จะต้องทำงานแทนอาปาเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีเวลาให้ผมเท่าไหร่ แต่ผมก็ดีใจที่พี่แจนมาเป็นเพื่อนผมแทนพี่ปีเตอร์ ไม่เป็นไรจ้ะ หล่อนไม่ได้กลับขึ้นตึกพร้อมคังบดีทั้งๆ ทที่อยากกลับไปพักผ่อนยังห้องส่วนตัวเพราะเกรงว่าไม่วินาทีใดวินาทีหนึ่งปารวีอาจมาเคาะประตูทำลายความสงบขจารินยังไม่พร้อมที่จะประจันหน้ากับหล่อนในคืนนี้ แล้วนี่เจ้าลูกชายตัวดีของฉันหายหน้าไปไหนล่ะมันไม่คิดจะมาต้อนรับแม่มันบ้างหรอกหรือ ลีเมบ่นเมื่อรินเหล้าใส่แก้วซกเตียงนิ้วหน้าแต่ผู้เป็นนายยกมือขึ้นโบกโดยไม่ต้องมองดูสีหน้า ไม่ต้องพูดมากเลยนะฉันจะดื่มมันกลุ้ม ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่จะถามคุณเท่านั้นว่าทานอะไรให้หนักท้องมาหรือยังไม่อยากให้เมามากเท่านั้นแหละ กินมาแล้วกินคนเดียวที่ทำงาน รอเสียรองของแกอยู่จนค่ำเขาไม่ติดต่อเข้าไปหา ดื่มอีกอึกแล้วย่นหน้าเมื่อความซ่าในตอนแรกเปลี่ยนเป็นรุนแรงเผ็ดร้อนว่าไปตามลำคอ ถามยังไม่ตอบเลยอาคังไปไหน ตอนนี้กำลังอาบน้ำเพิ่งไปเดินออกกำลังกายมา แกว่าอะไรนะ ถือแก้วเหล้าไปยังที่นั่งเก้าอี้ยาว ยกขาทั้งสองพาดเหยียดยาวบนสตูล ลูกฉันอาคังรู้จักออกกำลังกายกับเขาด้วย ทานข้าวสองสามจานผลไม้อีกแล้วไปเดินข้างล่างกับคุณแจนเห็นบอกว่าคุณแจนจะให้เดินทุกวันทุกวัน แรกๆเดินน้อยหน่อยแล้วค่อยเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย แกโกหกฉันใช่ไหมซกเตียง ฉันเล่าให้คุณฟังตามความจริงคุณแจนกำหนดอาหารเองเธอจะทานกับคุณคังทุกวันรายการอาหารล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้น มีผักโปรตีนไฟเบอร์เธอว่าคุณคังจะได้แข็งแรงขึ้น มันเป็นหมอหรือถึงได้ทำสู่รู้ เมื่อทางเราทำอะไรคุณคังก็ไม่ยอมฟังสักอย่างมีคนที่เขาทำได้ดีกว่าเราเราก็ควรปล่อยให้เขาทำ อ๋อพรุ่งนี้คุณคังจะต้องตื่นแต่เช้าหน่อยเพราะคุณแจนจะพาไปเยี่ยมเจ้าสัว มากไปแล้ว ลีเมสาดเหล้าเข้าปากอีกมันทำให้เลือดในกายเดือดพล่าน มันเป็นใครมีสิทธิ์อะไรเข้ามาจุ้นจ้านกับลูกของฉัน มดหมอก็ไม่ได้เป็นแต่เที่ยวมาสั่งให้อาคังทำโน่นทำนี่ลูกฉันเป็นอะไรไปใครรับผิดชอบ หมอยังบอกเลยว่าให้อาคังระวังเรื่องการออกกำลังกายมากนักอาจจะเป็นโทษแกก็รู้นี่นาซกเตียงแล้วทำไมถึงไม่ห้าม ก็ใครห้ามคุณคังได้บ้างในเมื่อเป็นอย่างนี้คุณคังพอใจที่จะรับฟังเขาคนอื่นไม่สมควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวคุณอยากให้คุณคังสุขหรือทุกข์ ซกเตียงจบคำพูดด้วยการมองตาเขม็งใบหน้าลีเมกลายเป็นสีชมพูระเรื่อเพราะฤทธิ์สุราหล่อนนั่งคอพับคออ่อนราวกับเหน็ดเหนื่อยเต็มประดา กลุ้มจริงๆซกเตียงฉันกลุ้มจริงๆ ความเป็นลีเมภรรยาเจ้าสัวที่หยิ่งพยองไม่กลัวใครหายไปในพริบตาหล่อนดื่มติดติดกันสองสามอึกแล้วปล่อยคอพาดหงายไปกับพนัก เหล้าในแก้วกระชอกจนซกเตียงเกือบรับไม่ทัน แค่เสียรองไม่มาหาคุณก็กลับมาดื่มเหล้าเอาเป็นเอาตายอย่างนี้ทีหรือ ไม่ใช่แค่นั้นซกเตียงไม่ใช่แค่นั้น ลีเมส่ายหน้าไปมาตาแดงก่ำไม่อาจบอกได้ว่าเพราะฤทธิ์เหล้าหรือความรู้สึกภายใน ฉันไม่รู้จะพูดยังไงไม่อยากพูดอยากให้เรื่องที่ได้ยินมาเป็นเรื่องไม่จริงเป็นความฝันมากกว่า ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูด หล่อนหดมือที่ถือแก้วเมื่อฝ่ายนั้นผงกตัวไขว่คว้า เอามาหน้า คุณไม่ถูกกับเหล้าจำได้ไหมดื่มทีไรแพ้ทุกทีคอยดูเถอะพรุ่งนี้ตัวคุณจะขึ้นผื่นแดงไปหมด แกขู่ฉัน ซกเตียงหัวเราะในลำคอวางแก้วเหล้าบนโต๊ะไกลจากเก้าอี้ที่ลีเมนั่งอยู่แล้วจึงกลับมาคุกเข่าข้างๆพลางตอบว่า ไม่ได้ขู่แต่จะเตือนคุณว่าเวลาคุณแพ้ทีไรหมอสั่งยาให้ก็ไม่หายฉันต้องใช้ตำราเก่า เอาเหล้าหมักเองมาทาตัวให้คุณจึงค่อยยังชั่วจำได้ไหม เหม็นออกนะ นั่นสินะเวลาส่างเมาทำไมพูดว่าเหล้าเหม็นแต่เวลากลุ้มดื่มได้ดื่มดีฉันจะไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าให้นะ ซกเตียงใช้มือยันพื้นเตรียมจะลุกขึ้นยืนหากลีเมจับแขนเอาไว้ ซกเตียง อะไรหรือคุณ วันนี้ มันมาหาฉันที่บริษัทแกรู้ไหมมันผลักฉันหกล้มมันด่าฉันซ้ำนี่ถ้ากระทืบได้มันทำไปนานแล้ว ความเย็นเยือกแล่นไปตามไขสันหลังซกเตียงคิดว่า หล่อนเดาได้ว่ามันคือใครแต่กระนั้นก็อยากถามเพื่อความแน่ใจ คุณเพิ่งพูดกับเขาไปหยกหยกไม่ใช่หรือ มันต้องการให้ฉันเก็บเด็กคนนั้นเพื่อที่ผู้หญิงอีกคนจะได้แต่งกับไอ้ปีเตอร์ ฉันไม่ทำมันก็จะแฉกับไอ้ปีเตอร์ว่า ฉันเข้าใจคุณไม่ต้องพูดหรอก ซกเตียงขัดขึ้นทันทีมือที่จับแขนหล่อนเย็นจัดเหมือนมีความหวาดกลัวอยู่ลึกๆซกเตียงปลดมือนั้นออกแล้วกำไว้พยายามปลอบว่า คุณไม่ต้องกลัวนะเขาแค่ขู่เท่านั้น ไม่จริงคนอย่างมันทำได้ทุกอย่าง มันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะผีบ้าซาตานเข้าสิงมันเวลานี้ มันมีแต่รูปร่างหน้าตาเท่านั้นที่เป็นคนจิตใจมันไม่ใช่มันเลวยิ่งกว่าสัตว์ คุณ เรียกเตือนสติ ถึงอย่างไรเขาก็ไม่ใช่คนอื่นไกลคุณเมาแล้วพูดอย่างนี้คนอื่นอาจเข้าใจผิดเอาได้ แกมันก็ดีแต่เข้าข้างคนอื่น ลีเมสะบัดหน้าแล้วชี้หน้า แกไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันเลวแค่ไหนฉันจะบอกให้ วันนี้มันสารภาพกับฉันเองว่ามันนั่นแหละเป็นคนฆ่าพี่ผิดด้วยมือของมันเอง ไม่จริงหรอกซกเตียงอุทาน ฉันไม่เชื่อคนอย่างเขาคงไม่ทำอะไรอย่างนั้น ฉันถึงเรียกแกว่าอีโง่ไงล่ะ ลีเมหัวเราะเสียงแหลมแล้วย้ำว่า มันบอกฉันว่ามันเองที่เป็นคนฆ่าพี่พิษ ตาของเด็กขจารินคนนั้นแกได้ยินฉันพูดหรือเปล่าซกเตียง ซกเตียงนิ่งเงียบไม่ตอบรับหรือปฏิเสธคำพูดของลีเมทำให้ชาไปทั้งตัวเพราะไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้ยินเรื่องเช่นนี้หล่อนมึนงงเสียจนไม่ได้สังเกตเงาดำของใครคนหนึ่งผ่านแวบไปในห้องที่อยู่ติดกันซึ่งมีประตูที่เปิดแง้มอยู่เล็กน้อย เกียมแกเลยไปที่โรงรถไม่ต้องส่งฉันหน้าตึกหรอกนะอยากคุยกับซงเขาสักหน่อย ปุรณินสั่งเกียมเมื่อรถแล่นเข้าไปในบริเวณบ้านดังนั้นเกียมจึงขับรถอ้อมตัวคฤหาสน์ไปด้านหลังซึ่งเป็นโรงรถและที่พักคนใช้ นั่นนะครับเสี่ยเล็กเฮียซงล้างรถอยู่นั่น เขาเป็นคนขยันอยู่เฉยกับใครไม่ค่อยได้บ้าหรือดีวะกี่ทุ่มกี่ยามยังยืนล้างรถอยู่ได้เหยงเหยง เกียมจอดรถและตะโกนเรียก เฮียซงเสี่ยเล็กมาแน่ ช่างเขาเถอะเกียมซงแก่แล้วหูคงไม่ได้ยินฉันไปหาเขาเอง ปุรณินเดินลงจากรถไปที่ลานกว้างซึ่งด้านหลังเป็นตึกลักษณะคล้ายห้องแถวยาวสูงสองชั้นชั้นล่างเป็นที่จอดรถ ชั้นบนเป็นห้องพักคนรับใช้ในขณะนั้นสงหันมาเห็นพอดีจึงโยนสายยางล้างรถไปอีกด้านหนึ่งแล้วเดินไปปิดก๊อก เสี่ยเล็กมาถึงนี่ ทำไมยังไม่นอนดึกแล้วนะ ผมนอนดึกทุกคืนพอดีเห็นรถคุณริวสกปรกเต็มทีก็เลยล้างให้เสี่ยเล็กมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรสำคัญจะมาถามดูว่าควรจะจ้างคนรถใหม่อีกคนหรือเปล่าเพราะไอ้ไม้ไม่อยู่แล้วใช่ไหม สงอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้ารับ ใช่มันไปแล้ว เกียมเขาเห็นมันวันนี้ว่าแต่งตัวโก้ขับรถหรูแต่เรียกไม่ยอมหันฉันว่าอาจจะไม่ใช่มันก็ได้หรือถ้าใช่มันไปดีฉันก็ดีใจกับมันไม่อยากถามหรอกว่าเรื่องอะไรกันมันก็อยู่กับเรามานานใช่ไหมเพราะฉะนั้นสงคงรู้ดีว่าทำไมมันถึงลาออกแต่ฉันห่วงสงแก่แล้วไม่อยากให้ทำงานหนัก ผมแก่แต่ผมก็แข็งแรงทำงานมากทำให้แข็งแรงมากขึ้นเสี่ยเล็กไม่รู้หรอกหรือ